เอา สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 11 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ 11 ตุลาคมแล้วครับ มาเบิ่งครับ ลูก KF68 ครับ ยังอยู่เด้อ ตามหาเจ้าของครับ งัวดีอยู่เด้อพี่น้อง งัวดีอยู่ เอา 14,000 เท่านั้นครับ ถืกๆ ครับ ถืกๆ นี่ เขาเพิ่นก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อย นี่ สูงเกือบ 135 ครับ งัวชนปีครับ นี่ หน้าตางามๆ เลยครับ หน้าตางามๆ เนื้อหนังดีครับ เป็นตาเลี้ยงครับ นิสัยดี ฮู้ดี เชื่องดีเด้อ ฮู้ดี เชื่องดีอยู่ นี่ เลี้ยงไปจักหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นครับ หน้าแล้งนี่ละ หลังเกี่ยวข้าวไปนี่ละ ขึ้นแท้ครับ นี่ งัวชนปี งัวปีกว่า ประมาณนี้ครับ ประมาณเอาเด้อ เพราะว่านี่ ลูบได้เด้อ ยาฉีดให้แล้ว หมากเห็บกำลังคูเบิด มีแต่สิอ้วนสิพีไปหน้าแล้วบัดนี้อีหล่า ตามหาเจ้าของอยู่ครับ 14 ครับ 14 เอา หม่องเอาเงินเลย 14 ครับ สนใจฟ้าวโทร ฟ้าวโทร ตอนนี้บ่าวตึงกำลังสิเดินทางไปอำเภอขุนหาญครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ สนใจฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อ นี่เหลือตัวเดียวครับ ลูก KF68 ตามหาเจ้าของครับ น่าเลี้ยงคือกันครับตัวนี้ น่าเลี้ยงคือกัน สุดยอดแล้ว ฮู้ดี ฉีดยาให้อย่างดี ลำโตลำคิงดีเบิด ปูน เพียงแต่ขาดการดูแลจักหน่อยครับ เจ้าของเพิ่นปล่อยปละละเลยแฮง แต่ว่างัวนั่นงามอยู่ครับ งัวนั่นงามอยู่ เอาไปเพี้ยนเอานี่ ลงทุนอัดอาหารเข้าไปสักสองสอบนี่ โอ้ย เนื้อหนังแตกพะยาโลดเลยนี่ นี่ อ้วนแล้วเฮากะลดอาหารลงจักหน่อย ค่อยถอยออกครับ แค่เฮ็ดให้เพิ่นอ้วนซื่อๆ ให้เพิ่นอยู่โต เฮากะเลี้ยงธรรมชาติเลยบัดนี้ พี่ ยาวดีครับ ยาวดี ยาวอัดลาดเลย 14,000 เท่านั้น สนใจโทรด่วนเด้อ เดี๋ยวบ่าวตึงเดินทางไปส่งงัวก่อน ขุนหาญครับ มื้อนี้ครับ ศรีสะเกษครับ สนใจโทรด่วนเด้อพี่น้องเด้อ